ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย เภสัช Advanced Whitening Serum
เรื่องนี้ไปดูหนูน้อยกับการยื่นคำขาด ยื่นได้ก็ยกได้
หลานชาย 5 ขวบถึงเวลานอน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เอา
ไม่ใช่ที่นอน
เสียงดังโวยวายอะไรเนี่ย
แม่จำไม่ได้หรอ
เด็กน้อยคนนี้ทะเลาะกับแม่เรื่องอะไรเนี่ยอ๋อ แกไปโรงเรียนแล้วเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาแยกห้องนอนกับแม่ตั้งนานแล้วแกอายเพราะแกยังนอนกับแม่อยู่เลยกลับมาเลยขอปฏิวัติด้วยการแยกเตียงนอนกับแม่แม่เนี่ยถึงกับงงเลยต้องมีการเจรจาต่อรองกัน
เราต้องแยกเตียงกันแล้วเหรอหนู5 ขวบเอง
เราแยกเตียงกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
นั่น
ไปนอน
น้องว่าขอไปนอนด้วย นะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
แม่รักหนูนะ แม่คิดถึงแม่เหรอไม่อยากนอนกอดกันแล้วเหรอ
แม่ไม่ใช่นี่คือเรื่องมันเป็นแบบนี้
เรื่องเป็นยังไง
ยังไง
แม่
แล้วทำไมเราถึงนอนด้วยกันไม่ได้อ่ะ
ก็หนูจะนอนคนเดียวนี่ไง
หนู
แม่อย่า ห้ามมานะ
ทำไมอ่ะ
แม่ นอนเถอะ จบกัน
ไม่รักแม่เหรอ
รักแต่ว่า ต้องไปนอนตรงนู้นแม่เข้าใจหนูปะเนี่ย
ไม่เข้าใจทำไมต้องแยกกันด้วยอ่ะ
ก็หนูต้องนอนตรงนี้แล้วสั่งได้ ไม่ใช่ที่นอนไอ้แม่ตรงนี้แม่จำไม่ได้หรอ
โอเคแม่นอนนี่ก็ได้แยกกันนอน
ไอเด็ดใจถึงแล้วก็เท่มากสุดท้ายด้วยความเด็ดขาดของแกก็เลยแยกเตียงกับแม่ได้สำเร็จสักพักหนึ่ง
ร้องทำไม
อีกหนึ่งแม่อีกหนึ่งแม่
เพราะอะไร
ไม่ได้กอดแม่
เอา
อ่ะ
หนูจะนอนกับแม่
โอ้ พอซาลาเปาแยกเตียงได้ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองต้องร้องไห้กลับมาง้อแม่ขอนอนกับแม่โอ้โหนึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ร้องหาแม่ แล้วคนที่กล้าหาญคนนี้
ไม่ใช่ที่นอนไอ้แม่ตรงนี้แม่จำไม่ได้หรอ
โอเค
มันไปไหนแล้วอ่ะไอ้คนเนี้ย
โอเค
เก่งจังเลย
ร้องทำไม
อีกหนึ่งแม่อีกหนึ่งแม่
เพราะอะไร
ไม่ได้กอดแม่
เอาก็เมื่อกี้ไม่ให้แม่นอนด้วยอ่ะ
หนูจะนอนกับแม่
นี่แหละครับความน่ารักแบบเด็กไทย น่ารัก
ก็แม่คิดถึงหนู
แม่
เด็กไทยน่ารักกว่าเด็ก
ร้องทำไม
อีกหนึ่งแม่อีกหนึ่ง
ไหน เอาเด็กไทย
แม่ หนูจะนอนกับแม่
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แม่ครับวันนี้น้องมากจะแยกห้องนอนกับแม่แล้วแม่ตกใจ กับแม่กันหมดแล้วครับจำใจยอมแต่ปรากฏว่าไม่น่าจะเกินชั่วโมงแม่ครับนอนคนเดียวไม่ได้ครับ
แล้วจะไปเล่าว่าไงดี เล่าว่าแม่ไม่ยอมแล้วกันเนอะจะได้ไม่อายเพื่อน
ขอขอบคุณคุณสวิงม่วงเย็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่องขอแยกที่นอนกับแม่
เรื่องนี้ไปดูสนามแข่งรถกับคนในสนามเกิดอะไร
ธาดาประภากรนะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกวันนั้นไปงานแข่งรถเอนดูโรนะครับผมเป็นนายสนามก็ได้ไปประสบเหตุเจอน้องเขา
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่สนามแข่งรถครับพี่คนนี้นั่งท่าเอียงขวาอยู่เลยจนคนเข้ามาทักพี่เขาแข่งรถกันบึ้นบึ้นบึ้นทั้งสนามเนี่ยพี่มานั่งทำอะไรอยู่เนี่ยพี่หลุดแล้วอ๋อ แล้วอะไรอ่ะไหล่พี่หลุดฮะ ไหล่ขวาพี่หลุดแล้ว แข่งต่อไม่ได้แล้วโอ้โหนักแข่งคนนี้กำลังบิดแข่งอยู่ดีๆไม่รู้บิดอีท่าไหนครับไหล่ขวาหลุดเลยมานั่งหน้ามุ้ยอยู่นี่ตายแล้วหมอเหมอก็ไม่มีใครจะช่วย ได้ครับพี่จะมานั่งหน้ามุ้ยอะไรอะทำตามผมเดี๋ยวก็หายเฮ้ยไหล่หลุดนะจะมานั่งทำตามกันอะไรหายได้ยังไงเนี่ย ฮะเขาต้องจับไหล่กระแทกเข้าไปสิอ๋อไม่ต้องกระแทกให้เจ็บให้ปวดครับทำตามผมครับรับรองหายครับอ๋อดูทำยังไงอะฮะทำยังไง
ก้มลงนี้ แล้วดึงไปปลายเท้า ปวดหน่อยปวดหน่อยทีแรก ดึงปลายเท้า ดึงปลายเท้า
อ๋อแกให้เอามือแตะปลายเท้าแล้วไงต่ออ่ะยังไงเอ้ายังไงต่อยังไงต่อไหวไม่ไหวเนี่ยยังไง เอามือแตะปลายเท้าเกี่ยวปลายเท้าไว้แล้วก็ดึง โอ้โห น้องคนนี้สุดยอดเลยคนไหลหลุดจำแล้วนำไปใช้เลยครับไหลหลุดเนี่ยไม่ต้องจับกระแทกให้เสียเวลาแค่
พี่เข้ายัง พี่ก้มลง ก้มลงนี้
เอามือแตะไปทาง เข้าแล้วโอ้โห น้องคนนี้สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับ
สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดที่จะติจะติงสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆไม่คุยไม่ขิงสุดยอดจริงๆพี่ เออ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
น้องเขาไหล่หลุดอยู่น้องอีกท่านหนึ่งซึ่งเขามีความรู้เรื่องไหล่หลุดอยู่สาธิตการเอาไหล่เข้าซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากนะครับแค่เราก้มตัวลงไปแล้วเอามือทั้งสองข้างดึงปลายเท้าขึ้นแค่นั้นเองแต่ก็ระวังกันด้วยนะฮะเพราะว่าอาการไหล่หลุดแล้วมันจะหลุดบ่อยเป็นห่วงทุกคนนะครับ
บอกได้คำเดียวสุดยอด
ขอขอบคุณคุณปัญจพัฒน์ธาดาประภากรจังหวัดพิษณุโลกเรื่องนักแข่งรถไหลหลุด
เรื่องนี้ไปดูเรือประมงที่ไม่ได้จับปลาไม่ได้จับปูจับอะไรไปดู
สวัสดีครับ ผมนายจรวนอยู่เย็นครับ ผมออกไปทำการประมง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริง เรือประมงจะรีบไปไหน
จับเลย
ฮะ
ได้จับเรือมาได้
เฮ้ยจะจับเรืออะไรไม่ใช่ตำรวจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรือคว่ำครับอ๋อไอ้ที่เขาจะจับเรือคือจับเรือคว่ำนี่เองครับจะช่วยคนครับคือนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่นเจ็ตสกีแล้วก็คว่ำลอยอยู่กลางทะเลโชคดีมีเรือประมงอยู่ใกล้ๆเลยเข้าไปช่วย เอา โอ้ย โอ้โหช่วยคนช่วยคนช่วยคนได้ไหมได้ไหมขึ้นยากอะเนี่ยเอาช่วยกันดึงช่วยกันดึง ดึงครับดึง
ได้เอาเรือผลักเรือออกจากเรือแค่ก่อนผลักเรือออกจากเรือแค่ก่อน
อีกคนก็ช่วยจับเรือที่เหลือก็ช่วยดึงคนโอ้ขึ้นยากมากเลยครับโอ้โหได้ไหมได้ไหม ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยดึงครับดึงดึงดึงขึ้นไปขึ้นยากครับโอ้ยากจริงๆ อ้าวได้แล้วโอ้ขึ้นได้แล้วโอ้โหแล้วไม่ใช่ตัวน้อยๆนะเนี่ยกว่าจะขึ้นได้ครับโอ้ทีนี้เหลือแต่เรือครับ เอาโดดไปช่วยเรืออีกโอ้โห โอ้ยยังไงจะช่วยเรือยังไงฮะ เอาจะไปช่วยกันพลิกเรือเจ็ตสกีขึ้นมาโอ้โห เอาได้ไหมได้ไหมได้ไหมพลิกได้ไหมพลิกได้ไหม แหมโอ้โหพวกนี้ได้ มกับเป็นลูกทะเลครับ นี่ทะเลลึกมากนะครับทำอย่างกับอยู่บนบกอะเอาพลิก ได้ไหมพลิกได้ไหมพลิกได้ไหม พลิกได้ไม่ได้ เอา สำเร็จไหม โอ้ยพลิกได้ไหมได้แล้วครับโอ้พลิกจนได้แหม หนุ่มน้อยกลุ่มนี้เยี่ยมจริงๆถ้านักท่องเที่ยวไม่เจอเด็กกลุ่มนี้ครับยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าจะเป็นยังไงโอ้โหเด็กหนุ่มกลุ่มนี้น่ายกย่องจริงๆขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณที่มีแต่น้ำใจ ขอบใจนะครับขอบใจ ขอบใจที่ให้แต่พระคุณ ขอบใจที่ให้แต่พระคุณ ขอบคุณครับ ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีนักท่องเที่ยวเรือเจ็ตสกีล้มกลับไปเห็นนักท่องเที่ยวขอความช่วยเหลือก็เลยเข้าไปช่วยแล้วก็ได้พานักท่องเที่ยวขึ้นมาบนเรือให้น้องไปพลิกเรือเจ็ตสกีได้โทรบอกเจ้าของเจ็ตสกีและผมก็ขับเรือไปส่งนักท่องเที่ยว
ถ้าไม่เจอเรือประมง ป่านนี้ได้เป็นอควาแมนไปแล้ว
ขอขอบคุณคุณจรวนอยู่เย็นชาวประมงพื้นบ้านป่าตองจังหวัดภูเก็ตเรื่องเรือประมงช่วยนักท่องเที่ยว
พักอีกครั้งเดี๋ยวกลับมานั่งดูต่อครับ